สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่channel ของผมอีกแล้ววันนี้เราอยู่ใน map Escape Baby Bobby Daycare วงเล็บ First Person Obby ด้วยนะ ก็คือ First Person นี่ก็คือแบบว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ เอ้ยมาเอาใจช่วยคุณลุงนิดนึงว่าวันนี้เราจะเอาตัวรอดจากเจ้าบ๊อบบี้นี่หรือเปล่าอุ้ยโหเขาให้สามารถเลือกเลือกความยากด้วยเราต้อง Expert ดีครับแน่ เรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็กของเจ้าบ๊อบบี้โหเข้าเกมมาก็นี่ครับให้กดปุ่มนี้เลย เฮ้ย อ๋อ สังเกตว่า First Person เนี่ยคือเราจะไม่เห็นตัวละครของเรานะเราก็เดินไปเนี่ยเห็นเห็นแค่มือแค่แขนของเราในแค่นี้เองนะ ไปครับเล่นแบบ Expert ด้วยมาดูกันยากแค่ไหนนะเราจะช่วยคุณลุงด้วยเฮ้ยนี่คือเจ้าบ๊อบบี้ปะเนี่ย เฮ้ยนอนแวะแวะอยู่หน้าตาไม่น่าไม่น่าเป็นเด็กอ่ะเอ้ยไปทางนี้เปิดประตูอุ้ยโอ้ยอันนี้มันเหมือนเป็นห้องเลี้ยงเด็กปะไปครับโดดโอ้ยมันแอบงงๆเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย <laughs> มันแอบงงๆเหมือนกันอะแบบว่ามันยังไม่ชินอะดิมันไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วอะมันถึงจะโดดอะไป โอเคมีหมัดออกมาด้วยนะอุ้ย อุ้ย อุ้ย <laughs> เฮ้ยนึกว่ามันต่อยแค่อันแรกอันเนี้ยหมัดแต่ว่ามันต่อยอันที่สองด้วยเหรอจื๊บอ่ามันต่อยอันที่สอง ไป ไป ฮึบ ฮึบโอเคครับผ่านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคือไม่มี checkpoint อะไรให้หน่อยเหรอ ก็คือแบบงี้เลยเหรอโอ้โหด่านนี้มันเป็นเครื่องบินของเล่นบินวน ปึ๊บอ้า <laughs> โอ้ต้องเล็งดีๆอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราไปนู่นแล้วอะดิต้องเล็งดีๆบอกกับใคร อือ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว โดดโอเคผ่านครับปุ่มนี้รู้สึกจะเป็นปุ่ม checkpoint อ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้แผ่นนี้มันมันตกได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ตก <laughs> ไปได้ครับไป ปึ๊บโอเคผ่าน ด่านนี้ก็เอ้ย <laughs> โดดไม่ทันโอ้ดีๆโดดครับ โดด ดึ๋ม ดึ๋มวิมันตรงตรงนี้โอเคครับผ่านแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ไม่ใช่นะเป็นของช่วย Robux ไปครับโดดมุมนี้ โดด แล้วก็โดดมุมนี้ครับวิเกือบไม่ทันไม่ถึง โดดไปครับ อันนี้เป็นทางแคบๆทางแคบๆไปปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเป็นปึ๊บโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากมาโหอันนี้อันนี้เหมือนเดิมนะ เอ้า <laughs> ไม่หลอกอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เราต้องเหยียบบนแผ่นไม้โอ้โหดีๆโอ้โหแผ่นนี้แตกได้ด้วยดิ โอ้ยคือมันต้องไปทีเดียวเลยปะ ไปไปไปโอเค อันนี้ปืนใหญ่ อุ้ย โอ้ยยิงปืนใหญ่มาถึงตรงนี้เลยเหรอโอ้โห ไอตัวนั้น มันบินอยู่อ่าเอาลองโดดมาด้านนี้ ไปครับปีนบันไดขึ้นไปปีนเข้าช่องแอร์ ทุบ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  จะเอ๋เอ้ย มีหน้าผี โคตรหลอนเลย นะครับลงช่องนี้ เฮ้ยมีเด็กมีไอตัวนั้นมันอยู่ในนี้ เฮ้ยเราต้อง อย่าตื่นนะอย่าตื่นนะอย่าตื่นนะ คอกคอกอยู่อะดิเฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว มันไล่เรามาข้างหลัง เฮ้ยทันไหม เอาดีๆหันกลับไปมองไปได้ด้วย เสียววิ่งอย่างเดียว ขอให้ทันวิ่ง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 ขึ้นบันไดขึ้นบันไดมีทางมีตามลูกศรโอ้ยเสียงมาข้างหลัง ทันไหมโอ้ไม่กล้าหันไปมองอะอยากรู้มันถึงไหนแล้วอะอย่าไปมองเลย วิ่งนั่งเดียว ห้ามหยุด ห้ามสะดุด ห้ามหยุดห้ามสะดุดตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่เหรออ๋อก็กดปุ่มนี้ <laughs> มันค้างมันค้างมันค้าง ไอตัวนี้มันค้างอ่ะ อ๋ออยู่ต้องกดปุ่มนี้แล้วเข้าไปเอ้ยมันร้องไห้เลยมันจับเราไม่ได้ว่ะ What What อ้าว เฮ้ยเราตกเข้ามา เข้ามาในปากของไอ้ตัวนี้อ้า โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเราโดนกินแล้วดิเก็บตุ๊กตาหมีก่อนโหนี่เราอยู่ใน กระเพาะ โอ้ เหยียบนานไม่ได้น้ำเขียว โอ้ เฮ้ยปึ๊บ ปึ๊บโอ้ไม่ได้อ่ะมันโดดช้ามันเดินช้ามากเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โหโดดช้าไปอีก ไป โอ้ยไปนิดเดียวเฮ้ย โดด น้ำเขียวโดด โดดโดดโอเควิผ่านแล้วอย่างยากสมก็เป็น difficult mode ปึ๊บอุ้ยโอ้โห แล้วกะระยะไม่ค่อยดีอ่ะสุดท้ายแล้ว อ้าว โอเค รวดเดียวพลาน วิด่านนี้อะไรอีกเนี่ยเอาไหมตั้งสติเฮ้ยอย่าขวางเฮ้ยเพื่อน <laughs> เอ๋ มาดิเฮ้ยแท่งนี้มันห้ามโดนนะมันห้ามโดน น่าจะตุยโดดครับ โดดครับเฮ้ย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  โดดตรงหัวมุม โดดตรงหัวมุมโอเค Beware rolling green pea เฮ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ลูกเขียวๆนี่มันกิ้งมาเราต้องหลบมายัง จู๊บ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไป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  เฮ้ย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 ทันไหม ทันอยู่ ไปครับไปครับ เราต้องเข้าช่องขวา วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยผ่านแล้วอุ้ยอุ้ยโหด่านนี้อะไรลำไส้อะไรวะเนี่ยโหกระดูกซี่โครง เราต้องเหยียบซี่โครงขึ้นไป โดด เหยียบซี่โครงเหยียบซี่โครง ไปครับโหตกทีนี้เริ่มไก่เลยปะเนี่ยโหตกทีนี้คือแบบร้องไห้ตกทีร้องไห้ไป อุ้ยเดินผ่านท่อขาวโหข้างหน้าอะไรวะนะ ถ้วยอะไรอ่ะเอาเราจะเหยียบตรงไหนเอามุมนี้เหรอแล้วเราก็ต้องกระโดดข้ามนี้ด้วยนะ ปึ๊บ ปึ๊บอ้า อ๋อเล็งเล็งดีๆเฮ้ยเราเราโดนไอ้ถ้วยเขียวๆนี้ก็ไม่ได้ปะ อ่ะ อุ้ยหูโคตรยากโคตรยากแต่โคตรเก่งอะดิ อุ้ยมันตด มันตดอ่าให้กดตุ่มแดงนี้ครับ บึ๋ง เออ เราต้องหยิบแท่งนี้แล้วก็ไปบิว อ๋อทำเป็นสะพานข้ามไปนะ เอาเราต้องเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเราเอาอันเดียวก็ได้นี่ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องหยิบ หยิบมาด้วย หยิบมาแล้วก็ เอาไปสร้างเอาไปสร้างต่อไปเรื่อยๆนะ ปึ๊บมุยเลงเลง อ่ะ แล้วก็เดินข้าม แต่เราก็หันมาหยิบปึ๊บแล้วก็ไปทำเป็นสะพานข้ามไปนะ โอเค อ้าว ไม่ถึงอ่ะโอ้โหหยิบใหม่เลยเหรอโอ้ยเสียเวลาเกินอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันมีอันที่วางไว้อยู่แล้วไปครับแต่เราก็ต้องใช้อันนี้ไปอยู่ดีปะโอเค อันนี้เราต้องวางขยับไปอีกปะ ปึ๊บโอ้ยไม่ถึงอ่ะอ๋อมันต้องใช้สองอันใช่ปะนี่เดี๋ยวเราข้ามไปก่อน แล้วเราก็มาหยิบอันนี้ ปึ๊บ เอ้ยมันต้องวางสองอันเลยผ่านแล้วเฮ้ยบังคับลงหลุมวะ ผมว่า อุ้ยเราออกมาที่ไหนเนี่ยออกมาจากตรุส รูตรุสแล้วใช่ไหม อุ้ย วิ่งวิ่ง <laughs> อุ้ยเดินผ่านแล้วมันวิ่งเร็วอ่ะไปครับ speed speed run โอ้ไอการต้องต้องให้โดดก่อนด้วยนะไอ้ผมโดดนี่เลยกัน โดด โดดครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มันต้องโดดก่อนจังหวะหนึ่งอีกอะเอามันเบรกได้โอ้โห เราก็คิดว่าแบบมันต้องต้องวิ่งยาวๆจนจบโถเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอียด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรก เฮ้ย เฮ้ย ฮึบโอเคเออถอยหลังโดด จึงโอเค ดุยจะมาแล้ว เรียบร้อยเพิ่งมาถึงนี่แล้วอุ้ยโอ้โห เราอยู่ในทุ่งหญ้าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ตรงกลางเฮ้ยโอ้โหเก็บปืนโอ้ยสู้บอสเหรอเฮ้ยยิงตัวไหนอะไม่ใช่ตัวนี้นี่อ๋อเรายิงอันนี้โอ้ยโหยตัวนี้มันจะมาหาเราเหรอ อุ้ยโอ้โหข้างหลังเต็มเลย เมาส์หลอน <laughs> โอ้โหเมาส์หลอนไม่ถนัดเล่นเว้นบุคคลที่หนึ่งเลยอ่ะใช้การหันเมาส์ดีกว่า เอ้ยโดดได้โดดได้อุ้ยโอ้โหมาด้านโน้นโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะ มาครับ มาครับ ขอร้องแหละอย่ามาด้านอื่นให้มาสองด้านพอนะ เพราะว่าเราหันหน้าได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ เฮ้ย เฮ้ยเหลือหกสิบยิงอีกตัวเดียวพอโป๊ะ วัดแค่นี้เลยเหรอ เอาดีๆ <laughs> เก็บดาวนี้ขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไปครับเฮ้ยหรือว่ามันต้องมีอะไรที่มันโหดกว่านี้เด้โอ้ยสไลด์ลงไปหนี let's go อ้าวโอ้ยมีด่านอีกอันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้โหเดี๋ยวนะจะมีตัวออกมาปะเนี่ยเฮ้ยยังไง หรือว่า หรือว่ามันจะจบแล้วจริงๆ เฮ้ยจบแล้วมีแค่นี้เลยโอเค ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับก็เล่นไม่ได้ยากนะนี่ขนาดเล่น expert นะคนมันเก่งอะเด้